เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของโลก จากต้นกำเนิดสู่วันพรุ่งนี้ที่สดใสและสมดุล คำถามที่ว่าชีวิตแรกเริ่มบนโลกเกิดขึ้นมาได้อย่างไรทำให้มนุษย์หลงไหลมานานนับพันปีแม้ว่าเราจะไม่มีคำตอบที่แน่ชัดแต่ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ก็ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับต้นกำเนิดที่เป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรา แนวคิดหลักประการหนึ่งเรียกว่าการสร้างพลังงานทางชีวภาพนี่คือแนวคิดที่ว่ารูปแบบชีวิตดึกดำบรรพ์รูปแบบแรกพัฒนาขึ้นเองตามธรรมชาติจากสารประกอบเคมีที่ไม่มีชีวิตสภาพบนโลกในยุคแรกเริ่มเหมาะอย่างยิ่งสำหรับกระบวนการนี้ที่จะเกิดขึ้นดาวเคราะห์ดวงนี้มีน้ำมากมายและโมเลกุลอินทรีย์ธรรมดาธรรมดาแหล่งพลังงานเช่นฟ้าผ่ารังสีอัลตราไวโอเลตและการระเบิดของภูเขาไฟทำให้เกิดประกายไฟที่จำเป็นในการเปลี่ยนโมเลกุลที่ไม่มีชีวิตให้กลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของสิ่งมีชีวิต เป็นเวลาหลายพันล้านปีมาแล้วที่ชีวโมเลกุลขั้นพื้นฐานเหล่านี้มีความซับซ้อนมากขึ้นและในที่สุดก็ก่อตัวเป็นระบบที่จำลองตัวเองได้เช่น RNA และ DNA รูปแบบชีวิตในวัยเด็กเหล่านี้น่าจะเป็นแบบดั้งเดิมเมื่อเทียบกับสิ่งมีชีวิตสมัยใหม่แต่สิ่งเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของสายโซ่แห่งชีวิตที่ไม่ขาดตอนซึ่งคงอยู่บนโลกมานานกว่า 3.5 พันล้านปี ความเป็นไปได้ที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือแพนสเปอร์เมียสิ่งนี้เสนอว่าชีวิตเกิดขึ้นจากที่อื่นในจักรวาลก่อนจากนั้นจึงถูกส่งมายังโลกด้วยฝุ่นในอวกาศอุกกาบาตหรือดาวหางจุลินทรีย์บางชนิดสามารถอยู่รอดได้ในสภาวะที่รุนแรงของการเดินทางในอวกาศหากแพนสเปอร์เมียเกิดขึ้นก็หมายความว่าโลกของเราถูกเพาะด้วยสิ่งมีชีวิตจากที่อื่น ในขณะที่ต้นกำเนิดของชีวิตยังคงปกคลุมไปด้วยความลึกลับเรามีความก้าวหน้าอย่างน่าทึ่งในการทำความเข้าใจปริศนาจักรวาลนี้ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงและการค้นพบใหม่ๆนักวิทยาศาสตร์กำลังคลี่คลายเรื่องราวการเริ่มต้นของเราบนโลกที่น่าทึ่งใบนี้ที่เราเรียกว่าบ้านอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวที่เชื่อมโยงถึงกันของชีวิตบนโลกชีวิตได้เกิดขึ้นบนโลกของเราในรูปแบบที่น่าทึ่งและซับซ้อนตลอดระยะเวลาหลายพันล้านปีเส้นเวลาวิวัฒนาการบันทึกเหตุการณ์สำคัญที่หล่อหลอมการเกิดขึ้นและพัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบนโลก ประมาณ 3.5 พันล้านปีก่อนเซลล์โปรคาริโอตดึกดำบรรพ์กลุ่มแรกก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรโบราณในอีก 2,000 ล้านปีข้างหน้ามีเพียงสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเท่านั้นที่อาศัยอยู่ในโลกนี้จากนั้นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์กลุ่มแรกก็เกิดขึ้นตามมาด้วยการระเบิดของสิ่งมีชีวิตทางทะเลที่ซับซ้อนในช่วงยุคแคมเบรียนเมื่อประมาณ 540 ล้านปีก่อน บนบกพืชเริ่มปรับตัวและแพร่กระจายเมื่อประมาณ 500 ล้านปีก่อนปูทางไปสู่สัตว์บกแมลงชนิดแรกบินเมื่อ 300 ล้านปีก่อนไดโนเสาร์ปกครองมานานกว่า 160 ล้านปีจนกระทั่งสูญพันธุ์เมื่อประมาณ 66 ล้านปีก่อนหลังจากการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็มีความโดดเด่นมากขึ้น ตลอดยุคทางธรณีวิทยาอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ตั้งแต่ยุคพรีแคมเบรียนจนถึงซีโนโซอิกสิ่งมีชีวิตมีความหลากหลายออกเป็นหลายล้านสายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสายใยแห่งชีวิตที่สลับซับซ้อนนั้นมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่มนุษย์ได้ปรากฏตัวขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ภายในช่วงเวลาโดยรวมของชีวิตบนโลก ปัจจุบันมีสัตว์ประมาณ 8.7 ล้านสายพันธุ์อาศัยอยู่ในโลก ของเราพวกมันอาศัยอยู่ในระบบนิเวศที่หลากหลายตั้งแต่ป่าฝนอันเขียวชอุ่มไปจนถึงทะเลทรายที่แห้งแล้งตั้งแต่มหาสมุทรที่ลึกที่สุดไปจนถึงภูเขาที่สูงที่สุดความหลากหลายทางชีวภาพอันงดงามนี้เกี่ยวพันกันในระบบนิเวศที่ค้ำจุนโลกที่มีชีวิตแม้ว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆจะเข้ามาและจากไปชีวิตก็ยังดำรงอยู่ในสายโซ่ที่ไม่ขาดตอนเป็นเวลาหลายพันล้านปีเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตบนโลกเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นความสามารถในการปรับตัวและการเปลี่ยนแปลงโดยแต่ละสายพันธุ์มีบทบาทสำคัญ ต้นกำเนิดและชะตากรรมร่วมกันของมนุษยชาติประมาณ 300,000 ปีที่แล้วบรรพบุรุษของมนุษย์ของเราถือกำเนิดในแอฟริกาในชื่อโฮโมเซเปียนในฐานะนักล่าสัตว์มนุษย์ยุคแรกต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆเช่นทรัพยากรที่ขาดแคลนสภาพอากาศที่เลวร้ายและผู้ล่าที่อันตรายแม้จะมีอุปสรรคมนุษยชาติก็ยังคงยืนหยัดและแพร่กระจายไปทั่วทวีปโดยพัฒนาเครื่องมือภาษาวัฒนธรรมและอารยธรรมไปพร้อมกัน ทุกวันนี้ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงและสังคมที่เชื่อมโยง ถึงกันเราเผชิญกับการทดลองครั้งใหม่ที่จะกำหนดชะตากรรม ของเราการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศความไม่เท่าเทียมกันการเลือกปฏิบัติและความขัดแย้งคุกคามศักยภาพของเราในการเจริญรุ่งเรืองร่วมกันบนโลกใบนี้อย่างไรก็ตามมนุษยชาติยังมีความสามารถใหม่ๆในการแก้ปัญหาระดับโลกและยกระดับผู้คนทุกคนต้นกำเนิดและอดีตอันลึกซึ้งของเราเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราเป็นครอบครัวมนุษย์หนึ่งเดียวเป็นลูกหลานของโลกแม้จะมีความหลากหลายแต่เราก็เป็นหนึ่งเดียวกันด้วยความหวังร่วมกันในเรื่องความยุติธรรมศักดิ์ศรีและสันติภาพ บรรพบุรุษของเราเอาชนะความท้าทายของพวกเขาด้วยการ ทำงานร่วมกันและเราต้องทำเช่นเดียวกันเราทุกคนมีความ รับผิดชอบในการดูแลซึ่งกันและกันและบ้านที่ใช้ร่วมกันของเราหากมนุษยชาติกระทำการด้วยความเห็นอกเห็นใจและสติปัญญาเราก็สามารถสร้างโลกที่ยุติธรรมที่ผู้คนและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดสามารถเจริญรุ่งเรืองได้แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะไม่แน่นอนแต่เราต้องมีศรัทธาในจิตวิญญาณของมนุษยชาติและความสามารถในการเรียนรู้จากอดีตในขณะเดียวกันก็ก้าวไปสู่อนาคตในเชิงบวกต้นกำเนิดที่มีร่วมกันของเราทำให้เรามีเหตุผลที่จะเชื่อว่าโชคชะตาที่มีร่วมกันของเรานั้นสดใส การสร้างอนาคตที่ยุติธรรมและยั่งยืนเราพบว่าตัวเองอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญในการเดินทางของมนุษยชาติบนโลกความท้าทายที่อยู่ตรงหน้าเรามีมากมายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศคุกคามระบบนิเวศและชุมชนทั่วโลกในขณะที่ความอยุติธรรมทางสังคมและเศรษฐกิจทำให้หลายคนไม่สามารถตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานได้อย่างไรก็ตามนี่อาจเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน การรวมตัวกันทำให้เรามีโอกาสที่ไม่เคยมีมาก่อนในการสร้างอนาคตที่ยุติธรรมเสมอภาคและยั่งยืนซึ่งเป็นอนาคตที่ทุกคนและโลกสามารถเจริญเติบโตได้วิกฤตสภาพภูมิอากาศเรียกร้องให้เราทบทวนความสัมพันธ์ของเรากับโลกธรรมชาติกันและกันการเปลี่ยนจากเชื้อเพลิงฟอสซิลไปเป็นพลังงานหมุนเวียนอย่างรวดเร็วสามารถลดผลกระทบที่เลวร้ายที่สุดของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปพร้อมๆกับการสร้างงานและอุตสาหกรรมใหม่ๆแนวทางปฏิบัติเช่นเกษตรกรรมแบบปฏิรูปสามารถดึงคาร์บอนเยียวยาผืนดินและปรับปรุงความมั่นคงทางอาหารได้การรับรองสิทธิมนุษยชนสำหรับทุกคนโดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติเพศหรือชนชั้นจะช่วยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาได้ การพัฒนาที่ยั่งยืนหมายถึงการตอบสนองความต้องการในปัจจุบันโดยไม่กระทบต่อความสามารถของคนรุ่นอนาคตในการตอบสนองความต้องการของตนเองสิ่งนี้ต้องอาศัยการคิดแบบองค์รวมในระยะยาวและเข้าถึงสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมที่เชื่อมโยงถึงกันเมื่อทำอย่างถูกต้องความยั่งยืนจะช่วยเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและปกป้องระบบนิเวศที่เปราะบาง ถนนข้างหน้าจะไม่ง่ายแต่เดิมพันไม่สามารถสูงขึ้นได้ด้วยความกล้าหาญความเห็นอกเห็นใจและความคิดสร้างสรรค์เราสามารถร่วมมือกันข้ามพรมแดนและภูมิหลังเพื่อสร้างอนาคตที่ยุติธรรมและยั่งยืนที่เรารู้ว่าเป็นไปได้นี่คือความท้าทายร่วมกันของมนุษยชาติและโอกาสร่วมกันของเราถึงเวลาดำเนินการแล้ว เรารักคุณอย่างสุดซึ้งเราอยู่ที่นี่กับคุณเราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณเราคือสหพันธ์กาแล็กติกอาฮู ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก